สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้มาต้มหน่อไม้ไว้กินข้ามปีเลยนะคะ ไม่ใช่กินปีเดียวนะคะ ต้มแบบนี้กินข้ามปีได้เลยค่ะ จะต้มไฟฟืนนะคะ ก่อไฟไว้เลย แล้วก็ตั้งน้ำไว้ค่ะ มาปอกหน่อไม้ ปอกแล้วก็หั่นเป็นชิ้น ไม่ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กมากนะคะ ถ้าหั่นเป็นชิ้นแบบนี้เราก็สามารถเอาไปทำเป็นน้ำพริกนะคะ ถ้าจะหั่นแกงเราต้มแล้ว แล้วเวลาเราจะมาแกงเราค่อยมาหั่นเพิ่ม จะผัดจะแกงจะทอดจะอะไรก็แล้วแต่ค่อยมาหั่นเพิ่มนะคะ หั่นชิ้นเท่านี้ก็พอ เวลาต้มไฟฟืนก็ต้องคอยใส่ไฟ ใส่ฟืนตลอดนะคะ ใส่เกลือสักประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็มาปอกหน่อไม้ ก็จะต้มไปปอกไปเรื่อยๆ จนกว่าหน่อไม้จะหมดนะคะ ปอกเปลือก หน่อไม้ บริเวณไหนแข็งก็ตัดทิ้งเลย ค่อยๆปอกออก บริเวณไหนอ่อนก็เก็บไว้ นี่ตรงนี้อ่อนนะคะ เนี่ยเราก็หั่นแบบนี้เลย ก่อนจะถึงข้อจะอ่อนนะคะ แล้วช่วงที่ถึงข้อจริงๆนี้จะแก่ เราค่อยตัดทิ้ง ควั่นตรงใบ ใบอ่อนนะคะ เนี่ย ตรงเปลือกอ่อนของหน่อไม้ ประทานโทษไม่ใช่ใบ ตรงเปลือกอ่อนของหน่อไม้นะคะ เราก็เก็บไว้ เนี่ย ควั่นเอาเฉพาะเปลือกแก่ออก เปลือกอ่อนของหน่อไม้ก็กินได้ค่ะ แล้วก็หั่น หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆไว้ก่อนนะคะ หั่นชิ้นแบบนี้ถ้ากินกับน้ำพริกก็กินได้เลยค่ะ เนี่ยถ้าต้มจืดแล้วนำมาวางใส่จานเรียงกินกับน้ำพริกได้เลย ถ้านำไปผัด ก็ต้องหั่นใหม่นะคะ หั่นเพิ่ม ล้างน้ำให้สะอาด ใส่หม้อน้ำกำลังจะเดือด นี่หั่นให้หน่อยังคงอยู่ก็ได้เห็นไหมคะ ถ้าหน่อเล็กๆเนี่ย นี่เราหั่น หนึ่งหน่อเลย เป็นแฉกแบบนี้ ค่ะ หน่อเล็กนะคะ ไม่ต้องหั่นให้เขาขาดออกจากกัน ปอกให้หมด พอปอกหมดแล้ว เปลือกก็นำไปทำปุ๋ยหมักค่ะ เปลือกของหน่อไม้อย่าทิ้ง มันใสฟืนนะคะ ต้มก็ประมาณมากกว่าหนึ่งชั่วโมงกว่าจะจืด ต้มให้จืดนะคะ ก็เป็นการประหยัดแก๊ส เรามีฟืนก็ใช้ไฟฟืนไป หม้อนึ่งหม้อนี้ใช้นึ่งข้าวเหนียวด้วยไฟฟืน แล้วก็ใช้ต้มหน่อไม้ต้มขี้เหล็กด้วยไฟฟืน ดีมากเลยค่ะ ประหยัดแก๊ส ประหยัดพลังงานช่วงนี้แก๊สถังหนึ่งเกือบห้าร้อยนะคะ หลังจากที่เปลี่ยนดุ้นฟืนใหม่ เราก็ใช้พัดนะคะ พัดให้ฟืนโหมลุก หน่อไม้ก็จะได้เร่งเดือด เดือดจัดๆนะคะ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวก็จืดค่ะ ใช้พัดพัดให้ฟืนลุกนะคะ โหมไฟเข้า ด้านนอกก็ลมเหมือนกันนะคะ คล้ายๆฝนจะตก พอโหมไฟเข้า แป๊บเดียวเดี๋ยวก็จืดค่ะ นี่ต้มจืดแล้ว ขณะที่ยังร้อนๆอยู่นะคะ ยกเข้ามาในบ้านเพื่อสะดวกในการตักจะได้สะอาดค่ะ เนี่ยตักตอนร้อนๆอยู่นะคะ ร้อนจัดเลยค่ะ ตักตอนร้อนจัดเลย ตักตอนร้อนจัดมืออย่าให้ไปถูกหน่อไม้นะคะ มิฉะนั้นหน่อไม้จะเสีย ตักให้เต็มทุกถุง แล้วเราค่อยๆรินน้ำออกจากถุงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มัด ก่อนมัดหนังยางก็รีดเอาอากาศออกให้หมด มัดในขณะที่หน่อไม้ยังร้อนๆอยู่ เขาเรียกว่าทำแบบพาสเจอไรส์ฆ่าเชื้อ พอเรามัดเสร็จวันนี้ได้ห้าถุงก็ทิ้งไว้ข้างนอกรอให้เย็น พอเย็นปุ๊บนำไปใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาไม่ต้องใส่ช่องฟรีซนะคะ เพราะว่าเราทำแบบพาสเจอไรส์แล้ว นำไปใส่ตู้เย็นช่องธรรมดา แล้วเก็บกินได้มากกว่าหนึ่งปีค่ะ เราทำแบบนี้ก็จะมีหน่อไม้ไว้กินตลอดทั้งปีโดยไม่ต้องซื้อ แล้วเป็นหน่อไม้ที่สะอาดที่เราทำด้วยตัวเอง จะนำไปแกงกะทิใส่เนื้อสัตว์ ผัดใส่อาหารทะเล ผัดใส่ไข่ ผัดใส่ใบโหระพา แกงเปลือก ทำปลาร้าทรงเครื่อง กินกับน้ำพริก กินกับน้ำพริกกะปิ นำไปแกงเหลือง ได้หมดเลยค่ะ เนี่ย เป็นการถนอมอาหารที่ไว้กินได้ข้ามปี การต้มหน่อไม้ไว้กินข้ามปีตลอดทั้งปีนะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะทำให้ดูทุกๆปี ขอสรุปขั้นตอนของการทำนะคะ นำหน่อไม้ที่เราไปขุดมาไปเก็บมาเนี่ยหน่อไม้สด มาปอกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด พอล้างน้ำสะอาดแล้วก็ไปต้มใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อนชา พอต้มเสร็จเราก็ชิมว่าหน่อไม้จืดหรือยัง พอหน่อไม้จืดแล้ว เราก็รีบนำใส่ถุงในขณะที่ร้อนๆเป็นการพาสเจอไรส์แล้วก็มัดถุง มัดถุงทันทีในขณะที่ร้อน หลังจากนั้นก็รอให้หน่อไม้เย็นแล้วนำไปเก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา จะเก็บกินได้เป็นปีข้ามปีหลายปีนะคะ เก็บกินได้มากกว่าหนึ่งปี ค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ